สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คุณครูโชติ ณ รังษีนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 หน้าที่พลเมือง ในเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ สิ่งที่นักเรียนจะได้รับความรู้ในวันนี้ก็คือ ความสำคัญของภูมิปัญญาท้องถิ่น ตัวอย่างภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชนของตน การอนุรักษ์และเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชน ภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาท้องถิ่นหมายถึง ความรู้และประสบการณ์ของชาวบ้านในการแก้ไขปัญหาการดำเนินชีวิตที่มีการถ่ายทอดและพัฒนาสืบต่อกันมา ประเภทของภูมิปัญญาท้องถิ่น เราแบ่งประเภทของภูมิปัญญาท้องถิ่นได้ดังนี้คือ ด้านคติความเชื่อและพิธีกรรมต่างๆ 2. ด้านศิลปะวัฒนธรรมประเพณี 3. ด้านอาชีพและการพัฒนา 4. ด้านเทคโนโลยี ภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาท้องถิ่นมีความสำคัญและมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของคนในท้องถิ่นดังนี้คือ เป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิต ปัจจัย 4 1. ด้านอาหาร รู้จักวิธีปลูกผัก การถนอมอาหาร รู้จักวิธีการปรุงอาหาร ด้านที่อยู่อาศัย มีการปลูกสร้างที่อยู่อาศัยให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ ด้านที่ 3 ด้านการแต่งกาย มีการนำวัตถุดิบในท้องถิ่นที่หาได้ง่ายมาใช้ ด้านยารักษาโรค มีการนำพืชสมุนไพรมาทำเป็นยารักษาโรค ด้านการส่งเสริมการประกอบอาชีพ มีการคิดประดิษฐ์เครื่องมือต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการประกอบอาชีพ เช่น เครื่องมือทางการเกษตร เครื่องมือจับสัตว์น้ำ เครื่องทอผ้า การสร้างรายได้เข้าสู่ท้องถิ่นและประเทศ เช่น สินค้าโอท็อป การแสดงและการละเล่นที่ส่งเสริมการท่องเที่ยว การอนุรักษ์และเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่น การอนุรักษ์และเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นเราสามารถทำได้ดังนี้คือ 1. ตระหนักให้เห็นถึงคุณค่าและความสำคัญของภูมิปัญญาท้องถิ่น 2. ส่งเสริมการถ่ายทอดความรู้แก่คนรุ่นหลังอย่างต่อเนื่อง 3. ช่วยเหลือและสนับสนุนผลผลิตของภูมิปัญญาท้องถิ่น 4. ประชาสัมพันธ์ภายนอกชุมชนเกี่ยวกับผลผลิตที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น สุดท้ายครูคาดว่านักเรียนจะได้รับความรู้ในเรื่องความสำคัญของภูมิปัญญาท้องถิ่น ตัวอย่างภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชนของนักเรียน การอนุรักษ์และเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชนของนักเรียนนะครับ ภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรา นักเรียนจะเห็นได้ว่ามันเป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตของนักเรียนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านอาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องแต่งกาย ยารักษาโรค โดยเฉพาะสมุนไพร ซึ่งปัจจุบันมีการใช้สมุนไพรในการรักษาโรคเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นความรู้ต่างๆ เราควรที่จะมีการถ่ายทอดความรู้ หรือว่าศึกษาหาความรู้ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรานะครับนักเรียน สวัสดีครับ